แสงเจริญครับผลงานคือความไว้วางใจพร้อมแล้วขอให้ที่มาจงโชคดี1 2 3ไป จากทีมงานแสงเจริญนะครับ
หาเรื่องกันสู้กันเลย ไปวะ ไปบนนังฐานเนาะ
ออกมาทีละพี่น้องก็อยากเห็นน้ำกันทุกคนเนี่ยขอกับโทษได้หลายเนี่ยพี่น้องเนี่ยมุมมองมันต่างกัน จากทีมงานแสนเจริญ จากลำตัวพี่น้องเจ้าจะไปอยากลมๆดูเนี่ยแสนเจริญ ให้มันไปจังที่มันจังบ่ยาก ก็เพราะว่าเนี่ยผมก็บอกได้แล้วเนี่ยเป็นสนามประเพณี ยังทำเวลาลงมาได้สำหรับช่วงนี้ครับพี่น้องเราสัมผัสยอดสัมผัสข้อเรียบร้อย ทีมงานแสนเจริญ กาพี่จับลองตัวว่อนเบาดีอยู่ด้วยพี่น้องนะครับถึงแม้น้ำหนักนะครับเดวานะครับลำตัวไปพระพานแต่ว่าน้ำหนักหางของเพิ่นนะครับเบาดีแสนเจริญ
เออเป็นหยังของเพื่อน เจ้าผู้เปลี่ยนเรื่องข่อย หรือเสือเจ้ามัน โอ้เสือมันตั้งกันเนาะนี่เสือสบาย
ครับพี่น้องนะครับเอา แต่มุมมองมันต่างกันเนาะเพราะว่าผมก็อยู่ทางพี่ก็อยู่ที่ ต้องขอโทษนะครับ แต่มุมมองมันต่างกันนะครับไปต้องเข้าใจกัน จากสลับทีมงานพี่น้องกำลังทำเวลาลงมาแล้วสลับทีมงาน แสนเจริญนะครับ 970ผ่านไป ทีมงานแสนเจริญ
อยู่วันเฮียอยู่หลังนี่
ยังทำเวลาพี่น้องครับไปสมีละนี่ครับพี่น้องพออยู่นี่มันลงได้ทุกวินะครับพี่น้องไม่ต้องห่วงเลยผมอยู่ได้ทุกวิอยู่แล้ว
พี่มองไฟมันตกใส่บังตกไกล
นี่กลางเดินเลย
ทางรถ
ว่าไหมเด้อ เดี๋ยวมาไหมครับไป เดี๋ยวเข้าเลย
เอาพี่น้องเนี่ยมาแต่ว่าเบิ่งนำกันเนี่ยเพราะว่าผมนี่ที่ให้เบิ่งตลอดจนฮอดที่ดินเนี่ยบั้งไฟทุกบั้งนะครับอยู่นี่กรรมการนี่ใส่ตาเป่าได้ปุ๊บทุกบั้งนะครับ ผมบ่ได้ใส่ชุดกล่องจังเม็ดในบั้งไฟนะครับ การนี่แหละครับขนาดไปซ้ำนี่พี่น้อง240ผ่านไป นี่ขนาดไปซ้ำนี่ได้ นี่ละขนาดไปล่มๆนะมันเบาดีของเพิ่นแล้วนี่ แต่ยังทำเวลาลงมาเนี่ยพี่น้อง
ปื้อตั้งอยู่ไหนจังว่า
จากทีมงานเพิ่มเจริญทำเวลาลงมา จากกำลังช่วงนี้แล้วนี่ ขนาดไปซ้ำนี่พี่น้องก็เบิ่งเอาแล้วนี่ ขนาดไปซ้ำนี่เด้นี่280หรอ นะ ขนาดไปล่มๆพี่น้องเนี่ยแต่จะต้องเสียมาก็ได้300แล้วนี่ จากผมจะเริ่มพี่น้องนะถ้าในวัดเดี๋ยวไปพี่น้องเนี่ยดิช่วงนี้เวลานี่นี่ขนาดไปซ้ำนี่นี่300ผ่านไป เพิ่นมันดีนะหางมันเบา จากผมสามารถชี้ได้ทุกบ้างนะครับพี่น้องนะเบิ่งทางวัดเดี๋ยวไปลังค่าวัดนะ นี่ละขนาดไปซ้ำนี่ได้นี่ มองที่ฟ้าแจ้งแจ้ง พี่น้องเลี้ยวไปทางวัดเดี๋ยวมาทางน้ำสูงๆก็ที่หาถังเลี้ยวไปเลย ถ้ายังทำเวลาลงมาเนี่ยครับสลัดแสนเจริญ ทางแทงน้ำเลยพี่น้อง ได้โล่งพร้อมกรรมการได้โล่งได้ทุกวิอยู่แล้วพี่น้องไม่ต้องห่วงเนี่ยนี่ สุดท้ายวืด บาดลงเรียบร้อยเวลา335วินาที ขนาดไปซ้ำนี่ไหน
เนี่ยเท่าไหร่
เอาก็300เรื่องฝ่า
เท่าไหร่
ว่าละสร้างเมื่อย สร้างสิเมื่อย
ไปไหม